กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive โดยคลิปนี้ครับผมก็จะเป็นคลิปสั้นๆ แจ้งเตือนการรับของรางวัลสุดพิเศษครับผมแจกเพชร 1,200 เพชรครับผมโดยจะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 อีเวนต์ด้วยกันนะครับนะอีเวนต์แรกครับผมก็จะเป็นอีเวนต์ ARIATOTHESTAR นะครับนะเป็นอีเวนท์ที่จะแจกเพชรให้เรา 600 เพชรครับผมโดยเราทำการกรอกโค้ดข้อมูลนะครับนะซึ่งแน่นอนครับผมว่าเราได้ทิ้งโค้ดรหัสนี้ครับผมอยู่ด้านล่างใต้ description แล้วนะครับนะซึ่งเราสามารถเอาโค้ดนี้ไปกรอกในส่วนของช่องคูปองได้เลยนะครับนะซึ่งถ้าเกิดใครกรอกไม่เป็นเดี๋ยวเราจะคู่ได้เดี๋ยวเราจะสอนทีเดียวเลยครับส่วนอีเวนต์นะครับผมก็เป็นอีเวนต์ในส่วนของ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับนะเป็นอีเวนต์แจกเพชรครับผมอีก 600 เพชรเช่นเดียวกันนะครับนะเบ็ดเสร็จแล้วครับผมรอบนี้ทางไซเกมครับผมก็แจกมาให้เราเนาะๆครับผมนะก็คือ 1,200 เพชรครับในส่วนของการใช้ในส่วนของรหัสต่างๆครับผมเราสามารถใช้รหัสไม่ยากครับผมโดยทำการกรอกโค้ดนะครับผมนะที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนี้นะครับผมนะไว้ด้านล่างใต้ description เนี่ยก็เข้าไปที่ในส่วนของคูปองนะครับนะ ไปที่บัญชีครับ จากนั้นครับผมให้เลือกในส่วนของช่องคูปองนะครับผมนะกดไปปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าสู่หน้าต่างนะครับผมนะเราก็สามารถใช้รหัสเหล่านี้ครับผมทำการกรอกข้อมูลตรงส่วนนี้ได้เลยนะครับนะไม่ยากครับนะพอกรอกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กดแลกใช้ครับผมแล้วก็จบแล้วครับเพชรตัวเพชรเนี่ยจะวิ่งเข้าสู่ตู้จดหมายของเราทันทีนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับนะ ถ้าเกิดเราไม่เจอนะครับผมในส่วนของช่องคูปองนะครับผมนะอย่างเช่นระบบของ iOS เนี่ยอันนี้ก็ต้องไปกรอกที่หน้าเว็บแทน ซึ่งผมได้ทิ้งลิงก์ครับผมในส่วนของเว็บ ในส่วนของการกรอกโค้ดครับผมนะของทางบัวไคไว้ด้านล่างแล้วเช่นเดียวกันนะครับผมนะก็สามารถกดเข้าไปได้เลยพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าสู่หน้าต่างนะครับผมของตัวเกมนะครับผมก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ครับเข้าสู่หน้าเพจครับผมการแลกใช้คูปองนะครับนะก็จะมีให้เรากรอกทั้งหมด 3 จุดครับอันแรกก็จะเป็นการเลือกในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับนะหากเราไม่ทราบว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราคือเซิร์ฟเวอร์ไหนครับนะก็ไม่ยากครับให้เราไปที่ด้านหน้าก่อนเข้าเกม ID ของเรานะครับนะเซิร์ฟเวอร์ของเราครับผมมันจะอยู่ทางด้านขวาบนนะครับนะอย่างในรูปภาพของผมเนี่ยก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับนะก็เอาในส่วนของรหัสในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เอเชียครับตรงส่วนนี้ก็ให้มาทำการเลือกนะครับนะก็จะเป็นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เอเชียครับต่อมาครับผมในส่วนของการป้อนรหัสสมาชิกนะครับ อันนี้ครับผมนะเราจะสามารถหาได้โดยการให้เรากลับไปที่เพจหรือ ID หลักของเรานะครับนะเมื่อเรากดเข้าไปครับผมแล้วก็จะเลือกในส่วนของบทบัญชีนะครับนะบัญชีเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูทางด้านขวาบน กดเสร็จปุ๊บนะครับผมนะก็จะมีในส่วนของหัวข้อ ฝ่ายบริการลูกค้านะครับนะให้เราทำการกดตกลงนะครับผมนะตรงส่วนนี้ก็จะได้ในส่วนของรหัส สมาชิกของเรามาแล้วนะครับนะก็ตามนี้เลยครับเมื่อเราได้ในส่วนของรหัสสมาชิกตัวส่วนนี้แล้วเนี่ยก็ให้เรากลับมาที่ในส่วนของเพจหลักของเราอีกรอบนึงนะครับนะ ก็เอารหัสตรงส่วนนั้นครับผมให้มากรอกในส่วนนี้ จากนั้นก็เอาเลขหมายคูปองครับผมที่เราทิ้งไว้ด้านล่างใต้ description ครับผมเข้ามากดใช้ตรงนี้ และกดแลกใช้ครับแค่นี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับผมในส่วนของรหัสต่างๆนะ อ่ะโอเคครับ ไม่ยากเลยครับนะ แต่ต้องบอกว่าช่วงเวลาการใช้คูปองตรงส่วนนี้มันค่อนข้างจะสั้นนะครับนะ โดยคูปองเนี่ยจะมีระยะเวลาการใช้งานครับผมจนถึงวันที่ 27 เองนะครับนะไงก็แนะนำครับผมนะว่าควรจะรีบทำนะครับ เอาละครับผมคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะ ไงถ้าดูเสร็จปุ๊บแนะนำให้รีบทำเลยก็ดีนะครับนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับนะ หากมีอะไรเข้ามาอัปเดตอะไรเราจะรีบมาแจ้งทันทีครับ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ